สวัสดีครับผมสวัสดี FC แฟนคลับที่กำลังรับชมช่างอุดนะครับ พอกันอีกมือหนึ่ง อยู่กับงานฝาสูบพี่น้อง มื้อนี้ใจพี่น้องก็เบิ่งฝาสูบ อยู่ข้างหน้าผมเป็น 4JK เด้อพี่น้อง 4JK ลูกค้าแจ้งว่าน้ำดันนะครับน้ำดัน แล้วก็เอามาเช็ครั่วนะครับ เช็ครั่วโดยการอัดน้ำเนาะ อัดน้ำเรียบร้อยนะครับผลปรากฏว่า ซองเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วมันบ่ออกนะครับ มันบ่ออกแต่ว่าเสียพี่น้องเบิ่งอันนี้เนาะบ่รู้ว่ามันจะซูมบ่ครับ เนี่ย ครับ นี่แหละ ครับ เนี่ยมันเป็นห้อยนะ มันสึกซูมบ่เนี่ยมันสึกครับโอ้ยกล่องกับพ่อกล่อง เห็นบ่เอา เนี่ยเห็นบ่ นี่แหละครับ มันสึกเนาะ มันเป็นสูบเดียวเด้ นี่มองหนึ่ง ปั๊บ นี่ ซูมไหมซูมไหม นี่ครับ เนี่ย ล่องลงไป เนี่ย ไหลเลยครับผลห้อยกดของขอบประกินกับแมน กล้องเลยก็ซูมหน้าซูมหลัง ปรับโฟกัสมาเลย ครับนี่แหละพี่น้อง นี่คือสาเหตุเนาะสาเหตุที่ น้ำมันดันนะครับ เพราะว่า ในบริเวณนี้มันเป็นจุดทั้งหัวลูกสูบนะครับ หัวลูกสูบนะครับ อันนี้ก็เป็นรูน้ำ มันก็ได้ขามเข้ามารูน้ำแล้วก็ไปดันออกข้างหม้อน้ำนะครับ นี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งเนาะ อันนี้เห็นได้ชัดเลยพี่น้องเพราะว่ามัน ลึกนะครับมันลึกลงไปเลยนะครับเกือบมิลมาเลยครับ ลึกลงไปน้ำกัดลงไปเกือบมิล ก็ที่แก้ไขก็ที่ทำการ เชื่อมนะครับเชื่อมปิดมือนี้ขึ้นมา กับมือนี้ก็ที่เชื่อมปิดแล้วก็เอาไปปาดหน้าใส่หน้านะครับ เป็นไปได้หลายสาเหตุเนาะ หลายกรณีนะครับสำหรับฝาสูบ ไม่จำเป็นต้องว่าแตกเสมอไปนะครับฝานี่บ่แตกนะครับอายุการใช้งานก็โดนแล้ว 4KK นะครับ พวกรูน้ำรูหยังก็เริ่มผุไปแล้วครับรูน้ำก็เริ่มผุ ไปโดยรวมนะครับ แต่นี่ลูกค้าแจ้งว่ารถออกศูนย์ ไม่นะครับศูนย์มือเดียวรถมือเดียวว่าสั่น มือเดียวกับบ่ว่ากันละครับ มันอาจจะเป็นการใช้งานนะครับ อายุการใช้งานที่มานาน ใช้งานมานานแล้วก็ อาจปะกินนะครับใส่โดนๆไปปะกินมันก็สิเริ่มมีปัญหานะครับ มันก็สิ เกิดน้ำกัดเกิด ประมาณนั้นแหละครับ ฝาก็10 กว่าปีแล้วเนาะ ดีที่ยังบ่แตกนะครับก็แก้ไขมันนี่เราก็จะใช้งานได้อีกหลายหลายปีอยู่ครับ บ่หน่อยปีมันได้ดอกได้อีกหลายปีอยู่ ถ้าเชื่อมมันสิแล้วนะครับ ก็จะให้ดีก็คือเราก็ไปปาดหน้าใหม่นะครับ เชื่อมแล้วก็ไปอัดน้ำเช็ครั่วอีก ปาดหน้าฝา นะครับ เอาคลิปนี้บ่มีอย่างไรพี่น้องมาทักทาย แล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อาการแปลกๆนะครับฝาสูบมันมาแต่ละแบบมันบ่คือกันเลยพี่น้อง มันอาการแปลกๆที่เฮ็ดให้น้ำดันนะครับฝาสูบ 4JK นะครับ 4JK อยู่ใน พวก เชฟโต ก็บ่แม่นตัวแรกหรอกก็มักเป็น D-Max Isuzu นะครับไทย Isuzu ติดอันนี้ ขอบคุณ FC แฟนคลับนะครับ ที่เขามารับชมนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะไปเชื่อมกับ ปัดนะครับ ใส่หัวขัดนี่แหละ หัวขัดปัดออกทำความสะอาดนะทำความสะอาดออกดีๆนะ ใช้เครื่องขัดทำความสะอาดออกดีๆแล้วก็ไปเชื่อมแล้วก็ไปปาดหน้าใส่หน้า ลูกค้ารอนะครับบ่มีเวลาถ่ายทำคลิปนะก็เอามาให้เบิ่งคร่าวๆเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับผม เดี๋ยว กำลังว่าสิถ่ายเบิ่งนั่น พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะขอบคุณ FC แฟนคลับครับผม ไปละ ขอบคุณและสวัสดีครับ